นี่ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนยามเช้า เช้ารอบเที่ยงพี่น้อง <laughs> คือเป็นตอนเช้าของไกลเพราะว่า หัวกระตื่นนะพี่น้องเนาะตื่นประมาณ10 11โมง ตื่น11โมง ไปหาอาบน้ำอาบท่าซวยเขาซวยน้ำพี่น้อง ไปหาลูกหาเต่าก่อน พากันอยู่จังใดพากันซวยเขาซวยน้ำ เดี๋ยวไป พี่น้องพากันได้หยังกินข้าวครับไปหยังกินข้าวแน่ ไปหยังเนาะเนาะ แม่นบ่นะผู้ชายบ่ แหมมันนี่ ได้หยังมาส่งกันบุบัดทีนี้ สาวนิกกี้ เข้าไปถามข้าวลูกเต้าก่อนพี่น้อง พากันตื่นมาสุคนไปพากันซวยเขาซวยน้ำไป อยู่ยังไงกินยังไงตื่นกันหรือยัง
สภาพค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ไม่อย่างพี่ เจอหนักเมื่อคืนเนี่ยอาการหนักทั้งหญิงทั้งชายเลยเจอเพลงแบบว่า วิสวิว
โอ้ยไม่มีเลย
สวัสดีค่ะ
ไปพากันไปสู้ก๋วยเตี๋ยว แซ่บบ่
ยังไม่ได้กินเข้าปากเลยค่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้เข้าปากเลย
ส่งน้ำไปนี่คือกระเซาะกระเซิงอยู่
เพิ่งตื่นอยากกินข้าวปลูก
เที่ยงเอาได้ลูกหัวก็พากันตื่นกันยัง
ปวดแขนเวอร์
ปวดไปทั้งตัวระบมไปทั้งตัว อันนี้แค่เบาๆนะคะลูก
โอ้ยหนูตายค่ะ
ตายแล้ว
แต่เมื่อคืนในเพลง
เห็นทุกคนโอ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 ยกันไปหมดเลยแต่ตอนเย็นเอาใหม่ค่ะ
เพราะยายบอยนั่นแหละอย่างเจ้าหลาย
เออ
มีอะไรสะใจไหมล่ะ
เด้าจังใดกะบ่หลุดเด้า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 จังใดกะบ่หลุดเอาลูกๆไปใส่เบิดนี่พากันอาบน้ำอาบท่า
สะใจเลย นิกกี้ก็ชอบ
ไปก๋วยเตี๋ยว
หากินข้าวกินน้ำอ๋อไปกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวโรงทานมาจากไสลูก จากไหน
แบบ ลืมชื่อเขาอะไรสวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละ
อ๋อ จาก
น่าจะเป็นบ้าน
บ้าน
บ้านฮักจากสวิตเซอร์แลนด์บ่บ้านฮักของใคร
ฮัก บ้านฮัก
ของ
ฮักแพงเหรอหรือ
น้อง ฮักแพง
น้อง น้องฮักแพงอ๋อ เอาโซยลูกกินเธอกินหรือยังอะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเหลือแต่โน้ตบุ๊กที่ยังไม่โซ้ย
ใช่
นั่งคิดอยู่โอ้
นั่งปวดตัวปวดระบมอยู่
เอ้า สวัสดีค่ะ
เมื่อเล่นเนี่ยบอเอาจะติดต่อทาแต่บได้จำเลยเมื่อคืน
เอายามว่างก็ซ้อมตัวเนาะบ่ว่างยามว่างบ่ซ้อมก็บ่ได้แล้ว สิมานั่ง
บอ
อันคิดว่า
มันคิดทา
ระลึกเอามันก็บ่ได้แล้ว
มันแบบว่า เก่งแขนเก่งเท้าไปจนเบิดเนาะ
นี่แหละมันต้องปิเนาะมันต้องเก็บลายไปหมดไง
โอ้ยไม่ได้ค่ะ บุบ
ไปทั้งเบิดทั้งตนทั้งตัว เจ็บแข้งเจ็บขาไปซะแล้ว มันใหม่เนาะปกติเราเคยเต้นแต่ลายง่ายๆบ่ได้ไปเบิดตัวไง
ใช่
ใช่
เหมือนกับว่าร่างกายแล้วเราน่ะบ่ได้วอร์มแบบจริงจังเออ
อ่าใช่ ไม่ได้วอร์มร่างกายก่อน
แล้วมาเจอแบบท่าที่มันหนักมันก็เลยเป็นแบบว่า ก็เลยเจ็บระบมกินไหมพี่
อันหนูก็เขินนะ
อ่ะเขินอะไรล่ะแม่
กำลังกินเลย
เจ๊เขินอะไร
หนูเขิน
เอออันนี้ชื่อลำดวนนะไม่ใช่ชื่อ พี่เหมียวเขินอะไรล่ะ
อยู่แก้ว
ลูกสาวมีความรักพี่น้องลูกสาวก็มีความรัก
พูดนะ
เอาแต่งโมก็เอาไปใส่เบอร์ละ
แล้วก็กิน
เอาไปหากินหาซวยเอาซิมเบิ่งลูกมันแซ่บบ่ซิมเบิ่งดูแซ่บกู
แล้วกิน
แต่
สิไปกิน
อ๋อไม่มีช้อน
อุ้ย
คือบ่ปรุงบ่หยัง
ไม่งั้นหนูก็ยกมาให้มัน ของเขาอร่อยอยู่แล้ว
พี่สาวยกมาให้
เหรอ กินเลยมีคนทำให้ขนาดนั้นน่ะ ถ้าเป็นแม่นะแม่กินฮอตถ้วยฮอตโฟมพู้นแหล้ว
ไว้ เวอร์มาก
พวกจี้บีมไปไส พวกบีมพวก GR ไปไส
น่าจะเอาก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
ไม่
เขา
ไปเอาก๋วยเตี๋ยวก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำค่ะ
เลย โอ้ยอยาก
แม่นหยัง
โอ้ยแมลงเหตุแสดงว่าจะเก็บลายติดได้
ปวดร้าวมาก
ก็ซ้อมตัวยามว่างก็ซ้อมตั่ว มีแต่ว่าโอ๊ยบ่ได้บ่ได้ก็บ่ได้จักเที่ยแหล้ว บ่ซ้อม
นะ
แต่ถ้าผู้หญิงง่าย
มันมีแหละของมันที่และหนึ่ง
ต้องซ้อม ห้าและหกและเจ็ดและแปด
เออนั่นแหละโอ้
ตอนยกขายกยก
ยท้อ
ถ้าวิเละ
ไม่ทัน
ไปแหละคุณอะ
น่ะมันเต้นยากแต่หนึ่งถ้าไปหนึ่งเป๊ะก็ยังยากอยู่
หนึ่งและสอง
เออ
มากินมากินอลังการแท้
สวยเจโพด เจโพดกำลังสิโซ้ยกัน
สวย
ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอั่นจากบ้านรักของน้องรักแพง
เดี๋ยว
เลิศเอากินลูกยามมีกินยังบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินยามมีกินก็พากันกิน เงินก็ใช้เป็นประโยชน์บ่ได้ใช้แนวจำเป็นเจ้าของ
วันนี้จะไปตัดผมแล้วนะอย่าเพิ่งทวงเด้อ <laughs> จะไปตัดแล้วรอบ
สังทองเงาะป่าฉบับ400
เดี๋ยวประมาณบ่ายสองนี้จะออกไปตัดแล้ว
ไปตัดใส่โกสุม
แมน
ก็ร้านที่นั่นเดะ
ก็ได้อันนี้บกส
ร้านที่บขส.เออ
คุณละ
ไอ้กี้สามพาไป
แมน
แล้วก็ขี่มอไซค์
ตอนนี้ยังบ่ตื่นอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี่
นอนดึกเฮ็ดงานดึก
ตี 5ครับเมื่อคืนนี้
มาแล้วเจ๊แต้มมาแล้วค่ะ
มาแบ่งนางก่อน
เอาโซ้ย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 ป้าดมาเฮ็ดเผ็ดแต่พี่ เออกูที่นอนคืนนั่นแหละ จังโซ้ย
เออเห็นขาด้วย
นั่งโซ้ย คือว่าปลุกแม่โอไปกินน้ำมูล่ะ
แล้วก็ได้ตื่นอยู่
ฮะ
แล้วก็ได้ตื่นอยู่แม่
โอ้
ไป
แม่โอลูกแม่โอ
แล้วแม่
เจโอ
นี่แหละแม่
โอ้พี่น้องคิดฮอดแม่โอเด้เขาบ่มีครูปรับ บ่มีผู้จมผู้ปล่อย สวัสดีน้องเนเน่ค่ะ
มาเด้อค่ะอีก๋วยเตี๋ยว
นอนหลับฝันดีบ่ แม่โอเขาฝันบ่
บ่เข้าจ้า
แม่นบ่
เพิ่นไปเลย
ไปแล้วไปรับเลยป๊าดพี่น้อง ไปบ่ห่วงบ่ใยอีหลีตัวนี้เหลือแต่ที่นอนว่างเปล่าอยู่ มายามใดก็คิดฮอดยามนั้นล่ะพี่น้องแนวมันเคยอยู่นำกันแนวเคยเว้านัวหัวม่วนกันเนาะ ไปอาดลาดมันไปจักโมงบุนี่คือได้ยินเขาเจ้าว่าอั่นนั่งท่ารถตั้งโดนตั้งดี
แล้วไปตอนนั้นสกายออกไปแล้วเนี่ยที่รถแท็กซี่
เออ
วันนี้สกายช่วยจะเป็นรถอยู่ตะวันนั่งบ่ขึ้น
โอ้นางว่าคนแปลกหน้านางก็บ่กล้าขึ้นเนาะนางก็สิย้าน คือว่าล่ะ เข้าใจอยู่คันคนเฮากันเฮาบ่รู้จักกันก็บ่แม่นสิไปนำกันเลยเดะ เฮาบ่ไว้ใจมันไว้ใจกันบ่ได้คนซุมื้อนี้ แซ่บบ่พี่
อร่อยมาก
เอออร่อยก็กินหลายๆกินอิ่มแล้วบ่อิ่มก็ไปเอาอีกเพิ่นเฮ็ดมาให้กินล่ะ ยามมีกินก็พากันกิน บางคนนี่บ่ได้ซื้อบ่แซ่บเดะ ต้องได้ซื้อมักซื้อ
แมน บ่ซื้อคือบ่แซ่บ มานอนห่างนอนแม่แล้วก็
นอนอาการหนักท่าเมื่อคืนนี่พี่น้องสาวการ์ตูนบ่ลุกเลย
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วตุยแล้วอาการหนักเมื่อคืนนี่จืดแบบท่าพิสดาร
เร็วกลับไปมาคำมาอีก
อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องถ่ายพี่น้องแบบเบิ่งแบบบรรยากาศสดๆอยู่กันจั่งซี้แหละอยู่กันแบบครอบครัว นะครับพี่น้องอยู่กันแบบง่ายๆสบายๆ
ตัดอยากให้เราตัด
ถามข่าวลูกเต้าว่ากันอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปถ่ายอิหยังกับให้พี่น้องให้กำลังใจเขามาเบิ่งคลิปชมคลิปให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ในมื้อละคลิปสองคลิปไปสั่นละพี่น้องเอ้ย ยามว่างได้ก็ถ่าย ตื่นแล้ว เออลุกขึ้นมาไหว้แล้วก็นอนต่อ
1 2 3
มาทักทายแล้วก็นอนต่อ
5 6 7 8
นอน1 2 3 4ลุก5 6 7 8ไหว้1 2 3 4ลุ่มตึง5 6 7 8
ปวดเอวปวด
เออเอาสำหรับครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสกอนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอา